หมอน Nemo Fillo Backpacking and Camping เป็นหมอนที่ออกแบบมาเพื่อการเดินป่าหรือว่าแคมปิ้งก็ได้ มีขนาดเล็กพกพาสะดวก น้ำหนักเบา มีให้เลือกด้วยกัน สอง ไซส์ ไซส์ Wide น้ำหนัก สามร้อยสี่สิบ กรัม ส่วนไซส์เล็ก น้ำหนัก สองร้อยหกสิบ กรัม หมอน Nemo Fillo ตัวนี้นะครับ เป็นหมอนลมผสมโฟมครับ ที่ทำให้มีความนุ่ม รองรับศีรษะเราได้ดีครับ ยังมีความหนาถึง สี่ นิ้ว ทำให้นอนสบายมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนผิวสัมผัสนะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์เจอร์ซี่ที่ทำให้เนียนนุ่มนอนสบายครับ แถมยังใช้งานง่ายที่มาพร้อมกับวาล์วไมโคร ที่ช่วยให้เราปรับความแน่นของลมได้อย่างละเอียดครับ ส่วนหมอนที่เป็นไซส์ Wide นะครับ เขาก็จะเพิ่มฟังก์ชันด้านหลังมาให้ครับ เป็นเชือกรัดนะครับ เราก็สามารถใช้เสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าผ้านะครับมารัดไว้ตรงนี้นะครับ เพิ่มความสูงของหมอนได้ด้วยครับ และที่สำคัญยังเก็บได้เล็กด้วยครับ ตัวนี้เขาจะซ่อนถุงไว้ภายในตัวแล้วนะครับ ก็จะมีถุงเก็บอยู่ใต้หมอนตรงนี้ครับ ปล่อยวาล์วแล้วก็พับเก็บได้เลยครับ นี่นะครับ ขนาดจัดเก็บเล็กเหลือเท่านี้ครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัมครับ ตัวนี้ไซส์ Wide นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบ กรัมครับ ใครกำลังมองหาหมอนที่นอนสบายๆสักตัว ที่น้ำหนักเบาและพับเก็บเล็ก ไม่ว่าจะเดินป่าหรือแคมปิ้ง ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Nemo Fillo Backpacking and Camping